สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวายพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันตอนสวายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันที่ 21 เด้เนาะเฮ้ย วันที่ 21 เฮาก็สิได้เอาน้ำจากเอื้อยฮักอยู่อเมริกา เพิ่นให้ซื้อ 1,000 แล้วก็ยายก็สิเอาไปถวายอยู่วัดบ้านนาการแหน่ ก็เลยเอาให้เพิ่น แล้วก็เหลืออยู่ 42 แพ็คเนาะ นี่ มื้อมามื้อน่ะพอดีฝนตกฮำพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิเปียกหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิเอาเข้าวัด ถือเอาแล้วก็แพนั่น เหลือ 42 แพ็คพี่น้อง มามื้อน่ะก็ฝนตกฮำ ไปเอาน้ำมื้อ ไปพี่น้อง อยู่วัดอยู่วาพู้นแหละ ฮอดวัดแล้วพี่น้อง มีรถบ่ ได้เด้ ได้บ่ โอ้ เอาพู้นละ มันเปื้อน เออ แบกเอาในนี้ก็ได้ ฮอดวัดแล้วพี่น้อง จักยาพ่อเพิ่นอยู่หรือบ่ ไว้ศาลานี่แหละ เฮ้ย เขาเจ้าทำความสะอาด ตัดหญ้าตัดยุง ยาพ่อเพิ่นอยู่อยู่บ่ บ่มียาพ่อก็สิได้เอาเมือแล้ว อันนี้ศาลาวัดบ้านเฮา หัวแจก บ้านเฮาก็เอิ้นหัวแจก อยู่ไทยเขาเจ้าเอิ้นศาลา พอแล้ว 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 ยาพ่อเพิ่นอยู่อยู่บ่ บ่เห็นไผซะ เจ้าว่าเพิ่นไปเวียกบ่จัก บ่มียาพ่อ เอาไม้พลอยมาปัดนี่แหละ บ่ทันได้ปัดซ้ำ เอาแม่พลอยมาปัดนี่ ยาปู่บ่อยู่ ยาพ่อบ่อยู่บ่ เอิ้นหายาปู่ <laughs> ยาปู่เพิ่น สงสัยเพิ่นนอนอยู่ในห้อง ในห้อง ผู้พ่อเจ้ยทำความสะอาด ทำความสะอาด เพราะมีฮอดเตา นี่พระเพิ่น ขี้นกขี้เนกเพิ่นว่า โอ้ ขี้นกก็หลายคือกัน วัดวาอาราม ศาลา ป๊าด ขี้นกอีหลีหลอเนาะ วัดก็ยังบ่แล้วพี่น้อง ศาลาก็ดี เอานั่งเนี่ย ตั้งวางนี่ก็ได้ ทำความสะอาดก่อน
กวาดจน
พี่กวาดลงพี่ นกหลายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิได้ปูสาดปูหยัง มื้อฮื้อ ปูสาด นอดอีหยังอันนั้นน่ะ มื้อนี้น่ะแม่นว่า เอ้า เอ้า นอดหยังเฮ้ยน่ะ มื้ออื่นก็ห่อข้าวต้มหั่นเฮ้ย วันที่ 22 วันที่ 23 มื้อบุญน่ะ
มื้อนี้วันหยัง
ฮะ
มื้อนี้วันหยัง
วันที่ 21 จักวันหยัง
ถือวันอาทิตย์บ่แม่นบ่
จัก
ใส่บาตรวันอาทิตย์บ่แม่นบ่
มื้อฮื้อห่อข้าว
มื้อวันเสาร์ห่อข้าวต้มบ่แม่นบ่
มื้อให้ มื้อยายห่อข้าวหั่นละวะ
แล้วห่อข้าว
นั่น นั่น ศาลาวัดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านนาบ่อ อันนั้นศาลาเก่า เอาศาลาตัวเก่าแล้วก็ม้าง ม้าง แล้วก็ไปเฮ็ดหม่องใส่บาตรยามวันศีลวันพระ ยามเฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำบุญใหญ่ๆ ก็มาใส่บาตรอยู่พี้ ศาลาใหญ่ ดวงไฟ แต่ว่ายังบ่ทันได้ปูพี่น้องเอ้ย งบประมาณยังบ่มี เพิ่นก็อยากเฮ็ดนั่นแหละ เด้ปู เด้วาง
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อย่านั่งเลย อย่านั่ง
อะทาสิ เม อะคาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัตวา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง
เด้อ เด้อ ฐานะมื้อนี้ก็ให้ครอบครัวเอื้อยอยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแฮงเด้อเอื้อยเอ้ย ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ หายบาปหายกรรม หายพยาธิโรคา สิ่งใดคิดสิ่งใดจงคงเป็นจงความมุ่งมั่นปรารถนา ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อเด้อ ให้มีแต่คนฮักคนแพง มีผู้เอ็นดูและสงสาร ให้สุขภาพแข็งแฮง ให้ชีวิตหน้าที่การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง สาธุ สาธุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สาธุ
สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ หากจะตนและพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
สาธุ
พุทธัง อะระหันตัง ธัมมัง ปัจจโย อะระหันตัง สัง นิพพานะปัจจโย โหตุ สัมปะติจฉามิ สัมปะติจฉามิ สาธุ ขอให้ครอบครัวอาจารย์ของนางติว พร้อมด้วยครอบครัวจงมีความสุข ความเจริญ
สาธุ
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
สาธุ
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
สาธุ
นะ อิติ สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ ปะฐะวิโป ภะวะ ภุมมา เทวา ขะมามิหัง สัมปะติจฉามิ สัมปะติจฉามิ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ ไปพี่น้อง ถวายแล้วแหละ ยาปู่เพิ่นก็บ่สบาย เป็นลอยๆ เพิ่นว่าเป็นเมื่อยๆ สองมื้อแหละ ก็สิฮอดมื้อห่อข้าว คันบ่สบายเพิ่นก็สิ ເພິ່ນກະຊິໃຫ້ເພິ່ນ ເຂົາເຈົ້າມາສັກຢາໃຫ້ ໃຫ້ແພດໃຫ້ໝໍສັກຢາໃຫ້. ປາດ ແດດກວ່າເມື່ອວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ສະມະແດດແທ້ເນາະ ເອົ້າແທ້ໆ. ເຂົາເຈົ້າມາຕັດ ມາທຳຄວາມສະອາດ. ຫຍ້າອັນນີ້ນະ ເຂົາຄືບໍ່ຕັດຈ້ະ ເອົາອັນນັ້ນມາຕັດ ເອົາໜ້າລວດອັນນະ. ອັນນີ້ທາດຂອງຍາທ່ານມະຫາຄຳແດງເພິ່ນ. ໄປເມືອພີ່ນ້ອງ ເມືອກໍຈັກຊິອອກປາກຊ່ອງພຸ້ນຈັກ ຄືປວດ ຄືຄຶບຮຶບຮຶບມາ ຢາກອອກປາກຊ່ອງ ຊື້ແນວມາໄວ້ໃສ່ພາເຂົ້າພານ້ຳ ຊື້ແນວມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນັ້ນແຫຼະ ໝາກໄມ້ໝາກຕອກ. ຊື້ແນວມາເຮັດນັ້ນຢູ່ເຮັດກິນ ໃສ່ພາເຂົ້າພານ້ຳ ກໍຊິຊື້ພາເຂົ້າພານ້ຳອີກ. ມີແຕ່ແລ່ນເຕັມທີ່ບໍ? ໂຮງຮຽນກະເລີ່ມແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເລີ່ມຊິໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວເດີ. ແຕ່ວ່າຈັນໜ້ານີ້ບໍ່ຈັກເດືອນໃດ ເດືອນນີ້ແຫຼະເນາະ ຊິໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເອົາ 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 ບໍ່ເຫັນຫຸ່ງບໍ່ເນາະ ຄືໃຕ້ຕາ. ເອົາ ຮ້ອນ ຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີ. ພາກັນມາ ມາແລ້ວກໍຮອດພູຮອດເອົາໄປເອີ້ນຫາຍາປູ່ ແລ້ວກໍເບິ່ງເຫິງ ເພື່ອຊິເຫັນເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເມື່ອຍ ເພື່ອຊິລຸກໄດ້. ເອີ້ນຍາປູ່ເອີຍ ຍາປູ່ເອີຍ ຄິດວ່າເພິ່ນເປັນພີສັງເດ້ ຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ເພິ່ນເປັນຫຍັງບໍ່ວະ ກໍເລີຍເອີ້ນຕ້ອງເຫິງໄດ້ ຈົນພໍ່ເຈີຍກວດແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໄດ້ແລະ ຈັ່ງໄດ້ ເພິ່ນກໍຈັ່ງລຸກມາ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເປັນເມື່ອຍວ່າຊັ້ນ ແຕ່ເປັນລອຍ. ຖວາຍນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອະນຸໂມທະນາສາທຸນຳເອື້ອຍນຳອ້າຍເດີ ອ້າຍຮັກ ອ້າຍຮັກ ຢູ່ອາເມລິກາ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ອັນໃດກໍສຸຂະພາບແຂງແຮງໄວ້ກ່ອນເນາະ ຖ້າສຸຂະພາບບໍ່ແຂງແຮງ ບັດຫາເງິນຫາຄຳກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຕໍ່ມາກໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼເຂົ້າກະເປົາເອື້ອຍໃຫຍ່ໆຕຶງໆໂລດເດີ. <laughs> ໃຫ້ຖືກຫວຍເລີຍ ລາງວັນທີ 1 ເດີເອື້ອຍເດີ. ໃຫ້ມີພົບເຈີແຕ່ສິ່ງດີໆ ໄປທາງໃດມາທາງໃດກໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພເດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເມືອໜ້າ ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ພົບເຈີແຕ່ສິ່ງທີ່ດີ ເຮັງໆປັງໆ ເຮັງໆປັງໆເດີເອື້ອຍເດີ. ຂໍອະນຸໂມທະນາເອື້ອຍ ເງິນເອື້ອຍທີ່ໃຫ້ມາ ເຮົາກໍຊິໄປທຳບຸນທຳທານ ຊື້ມາເຮັດບຸນຄືເກົ່າ. ແລ້ວເພາະວ່າເງິນທີ່ເຫຼືອເອື້ອຍວ່າໃຫ້ໄປຊື້ນ້ຳ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ຊື້ນ້ຳກິນ ເຮົາມີນ້ຳຝົນແລ້ວ ເຮົາກໍເລີຍເອົາໄປເຮັດບຸນຄືເກົ່າເນາະ ເຮັດພາເຂົ້າພານ້ຳ ຊື້ແນວມາໃສ່ພາເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດພາເຂົ້າໃຫ້ເຖົ້າພໍ່. ເຮົາກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍຫຼາຍໆ ອະນຸໂມທະນາ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍກວ່າເກົ່າ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ. ເຮົາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ ສະບາຍດີ.